เฮียครับช่างน้อยยังอยู่กับเฮียไหมช่างน้อยแกคงจะรู้สึกผิดหวังกับการเมืองไทยนะ แกทุ่มเทมากเลยนะ แต่แกก็คงผิดหวังนะ เพราะผมก็ไม่สามารถเป็นดังใจของแกได้เหมือนกันนะ การฝืนตั้งพรรคในขณะที่เราไม่มีความพร้อมท้ายสุดก็เป็นภาระ เกิดค่าใช้จ่ายพาผู้คนมาเดือดร้อนผมนึงถอยครับ ผมเริ่มเห็นแล้วว่าวันนี้จะดันต่อไปเนี่ย จะพาพี่น้องมาเดือดร้อน ผมนึงหยุด ก็อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังว่าผมไม่สู้ ผมไม่ใช่ไม่สู้ครับผมสู้แต่ผมรู้ว่าสู้ไม่ไหว สู้ไปก็จะเดือดร้อนกันเป็นแถวผมไม่ต้องการทำให้ใครเดือดร้อนครับ
ตะพุยดีใจตะพุยดีใจ พบเพื่อนลูกชายเข้าไปถามไอ้น้อยมันอยู่ที่ไหนไอ้น้อยอยู่ที่ไหน แทบบ้าตายเพื่อนมันบอกให้ไอ้น้อยเสียคนไอ้น้อยเสียคนไอ้น้อยเสียคน เสียคนเสียจนหมดตัวเที่ยวจนหัวปั่นแล้วไม่นานไอ้น้อยจะกลับมา